สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับทนายความธัชกร ทองยศภูมินะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ ผู้มีสิทธิ์ที่ จะเป็นผู้จัดการมรดกผู้มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยแท้จริงแล้วอาจไม่จำเป็นต้องเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกก็ได้นะครับ เช่น อย่างเช่นคุณพ่อเสียเอาแล้วจะแต่งตั้งหลานเข้ามาเป็นผู้จัดการมรดกได้ไหมคำตอบก็คือว่าได้นะแต่ว่าผู้ที่จะยื่นคำร้องในการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยต้องเป็นทายาทของ ผู้มีสิทธิ์รับมรดกนั่นเองก็คือลูกของคุณพ่อนะอาจจะยื่นคำร้องแต่งตั้งหลานให้เป็นผู้จัดการมรดก เป็นต้น นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผู้ที่มีสิทธิ์จะเป็นผู้จัดการมรดกในครั้งถัดไปเดี๋ยวเรามา พูดคุยในประเด็นที่น่าสนใจอย่างอื่นเกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกกันนะครับ